ครับก็สวัสดีครับ ลูกค้าจากโจทย์รอบที่แล้วนะครับว่า ตัว เอ ที เอส สลับทางด้าน grid แล้ว ปรากฏว่าคอย solenoid ไหม้นะครับก็สันนิษฐานนะครับว่าน่าจะเป็นเพราะว่า neutral มีไฟนะครับก็เลย จับ neutral นะครับทางฝั่ง input นะครับทั้งสองด้านนะครับด้าน grid แล้วก็ด้านอินเวอร์เตอร์นะครับให้ลงกาวนะครับ ตอนนี้ไม่แน่ใจว่าจะเป็นปัญหาเรื่อง ground loop หรือเปล่านะครับสำหรับอินเวอร์เตอร์นะครับผมก็เลย ติดตั้งนะครับตัว Protection Relay นะครับเอามา detect ด้าน grid ไว้อีกทีหนึ่งนะครับโดย set up ไว้ที่ low low voltage นะครับคือ สองร้อยสิบแปด นะครับ เอ ที เอส มันก็ทางด้าน grid ก็จะไม่สลับไปนะครับถ้าจะใช้ก็ต้องสลับด้วยด้วยมือนะครับสลับ manual ด้วยมือนะครับ ตอนนี้ตั้ง low ไว้ที่ สองร้อยสิบแปด นะครับแล้วก็ตั้ง high ไว้ที่ สองร้อยสี่สิบห้า นะครับเดี๋ยวผมจะลอง test นะครับตอนนี้เราตั้งไว้ที่ สองร้อยสิบแปด นะครับแต่ฝั่งอินเวอร์เตอร์นะครับไม่มี protection นะครับใช้รีเลย์เป็นตัวเช็คแรงดันนะครับเดี๋ยวผมจะลองสลับดูนะครับ off breaker ทางฝั่งอินเวอร์เตอร์นะครับ ตอนนี้ เอ ที เอส มันก็ไม่สลับนะครับ ครับตอนนี้ก็เรา test ในตำแหน่งที่ไฟปกติเนาะ ไฟปกติที่ สองร้อยยี่สิบแปด โวลต์นะครับแล้วก็ไฟก็สลับมาฝั่งของ grid นะครับกรณีที่อินเวอร์เตอร์ของแบตหมดนะครับหรือว่าอินเวอร์เตอร์มันเสียนะครับ ก็ตอนนี้เดี๋ยวผมจะลองปรับแรงดันขึ้นไปถึง สองร้อยสี่สิบห้า โวลต์นะครับ สองร้อยสี่สิบห้า โวลต์จะเกิดจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ นี้ผม set up ไว้ที่ สองร้อยห้าสิบ โวลต์นะครับ สองร้อยสี่สิบห้า ก็ยังถือว่าสูงมากแล้วนะครับตอนนี้เดี๋ยวผมปรับไปถึง สองร้อยห้าสิบ โวลต์นะครับ สองร้อยห้าสิบเอ็ด โวลต์นะครับตอนนี้ตัว protection relay มันก็จะหน่วงเวลานิดนึงอ่ะตอนนี้มันตัดไปแล้วนะครับก็คือมันจะตัดชุดไฟที่ไปจ่ายให้ฝั่งของ ชุดที่เข้า solenoid ครับเข้าใจว่า น่าจะเป็น ปัญหาที่ neutral มีไฟ ตอนนี้ผม set up นะครับ set up ตัว protection relay เป็น high voltage ที่ สองร้อยห้าสิบ โวลต์นะครับ ก็ เอ ที เอส จะไม่สลับนะครับเดี๋ยวผมลองดับไฟทางฝั่งของอินเวอร์เตอร์นะครับ ดูว่า เอ ที เอส มันสลับไหมครับ ไฟดับนะครับตัว เอ ที เอส ไม่สลับนะครับ เพราะว่า protect จากตัว voltage protection relay นะครับ สองร้อยห้าสิบเอ็ด โวลต์นะครับ คือฝั่งของ grid เนี่ย มันยังมองว่าไฟสูงอยู่นะครับ เอาไว้ป้องกันครับว่าถ้าเกิดว่า voltage มันสูงเกินไปนะครับ ตัวนี้ก็ ลองปรับแรงดันลดลงมานะครับ ลองดูว่า ตัวฝั่งของ เอ ที เอส เนี่ยจะสลับมาฝั่งของ grid ไหมนะครับ ตอนนี้ผมดับของฝั่งอินเวอร์เตอร์ไปแล้วนะครับ ตอนนี้แรงดันยังอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ โวลต์นะครับ ผมปรับลงมาประมาณสักสองร้อยสามสิบ โวลต์นะครับ อันนี้มีหน่วงเวลานิดนึง ตอนนี้ เอ ที เอส ก็สลับมาแล้วนะครับ เพราะว่ามันมองว่าไฟปกตินะครับ ฝั่งของ grid นะครับ จะมี protection นะครับ เอาไว้ป้องกันนะครับ under voltage กับ over voltage นะครับ ฝั่ง inverter ไม่มีครับ ก็เดี๋ยว ไปติดตั้งนะครับ การ setup ต่างๆ เดี๋ยวผมส่งคู่มือไปให้นะครับ ก็คือลูกค้าอยากตั้งหน่วงเวลาเท่าไหร่ก็ก็ setup จากจากตัว protection relay ตัวนี้นะครับ ก็สามารถจะเอามาควบคุมได้ทั้งสองด้านนะครับ ถ้ารอบหน้านะครับ มันเกิดปัญหา short circuit อีกนะครับว่า เอ ที เอส มีปัญหานะครับ แล้วก็ตัวตัวฝั่งของ solenoid เสียนะครับ ก็ อยากจะให้ติดตั้งไปทั้งสองด้านครับ ทั้งฝั่งอินเวอร์เตอร์นะครับ ถ้า ใน loop ของในบ้านนะครับเบรกเกอร์ไม่ทิปนะครับ ตัว เอ ที เอส ก็สามารถจะชำรุดได้ครับ แนะนำให้ต่อ Protection Relay เข้าไปอีกตัวหนึ่งครับ คือ Voltage Protection Relay แล้วก็ Current นะครับ สามารถจะติดตัวเดียวกันได้นะครับ เพราะว่ามันเป็นเซตของมันนะครับ ก็เอาไว้กรณีที่เกิดมี short circuit ครับ คือป้องกันอินเวอร์เตอร์เวลากระแสสูงนะครับ short circuit สูงๆแล้วมันก็สลับไปที่ฝั่งของ grid เลยครับ เพราะ grid เขายังไงก็มีไฟเหลือเฟือเลยครับ